ครับ มื้อนี้ก็มาทักมาทายบรรยากาศช่วงบ่ายๆ ค่อยสิเย็นแล้วครับพี่น้อง ครีเอเตอร์ต้องนำเสนอแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศค่อนข้างสิมืดตั้งเค้ามาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ ฝนสิมาห้ำเข้าดอแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ กำลังออกช่อออกฮวงแล้วครับพี่น้อง ก็ภาวนาให้มาดีๆ งามๆ แล้วครับ อย่าถือค้อนถือพร้ามานำครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศซุ้มไก่ ส.หนึ่งนำชัยแล้วครับพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง ก็ดีอกดีใจแล้วครับ มื้อนี้อาจารย์ทั้งหลายเพิ่นก็มาเฝ้าเอาใจแล้วครับ ดีอกดีใจแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ของจริงของแท้ครับ ได้สมาชิกใหม่แล้วครับพี่น้อง ขวัญใจขุนพลนาซาครับ ทายาทของจริงของแท้เด้ครับ บ่แม่นทายาทอสูรเด้ครับนี่ บ่แม่นสิใบ้หวยนะครับพี่น้องเอ้ย ได้ออกมาเก้าตัวเลยครับพี่น้อง บ่ได้อยู่ในกลุ่มไอ้เปราะบาง กลุ่มปึกหนาอิหยังก็บ่ได้ใส่ใจนะครับ นี่แหละครับ ทายาทของจริงครับ เพิ่นหวงเด้ครับพี่น้องเอ้ย เป็นสัญชาตญาณแหละ บ่ว่าคนบ่สัตว์นะครับ นี่แหละครับ นับเบิ่งเด้อครับ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อที่ว่าเลขคณิตคิดในใจกันแหละครับ สิทายว่าสิแม่นสิจังใดก็บ่ฮู้แล้วครับพี่น้อง ผลออกมาสมาชิกใหม่นี่เก้าตัวเด้ครับพี่น้อง มีตัวแปลกอยู่ตัวเดียวครับ ตีเอาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ของจริงของแท้นะครับ สมาชิกใหม่ครับ ของ ส.หนึ่งนำชัยครับ ของจริงของแท้น่าจะรวยครับ การฟูมฟักเฝ้าเอาใจใส่ได้ประสบผลสำเร็จนะครับ นี่แหละครับ การฟักแบบธรรมชาตินี่สิได้ลูกเจี๊ยบเฮาค่อนข้างสิแข็งแรงเด้ครับ บ่ได้คือเป็นของตู้วิทยาศาสตร์ตู้อบเด้ครับพี่น้อง แม่เพิ่นก็เฝ้าเอาอกเอาใจเต็มที่นะครับพี่น้องนี่ เป็นบรรยากาศครับ เก้าตัวนะครับพี่น้อง คิดเอาเองยังคิดลึกๆ ครับ โตนสร้างคิดมื้ออื่นครับ นี่แหละครับ ของจริงแหละครับพี่น้อง มื้อนี้มาส่งกำลังใจแล้วครับ อย่าไปใส่ใจครับ แดชบอร์ดสีเหลืองสีแดงครับ เว้ามามันแทงใจดำผู้เว้าครับพี่น้องเอ้ย แดชบอร์ดติดสีแดงนี่ครับ ช่องทางไลฟ์สดเพิ่นก็ปิดเด้ครับพี่น้องเอ้ย ก็ต้องเฝ้าเผาภาวนาแล้วครับ เฝ้าภาวนาให้เพิ่นเปิดให้นะครับพี่น้องนี่ มื้อนี้มาได้ดีอกดีใจแทนแล้วครับ ได้สมาชิกใหม่เก้าโตแล้วครับ ดีอกดีใจครับพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นบรรยากาศครับ ของจริงของแท้เป็นจังซี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่บรรยากาศก็สิมืดฟ้ามัวฝนมาจักหน่อยแหละครับ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ตกมาครับ มาดีๆ ดีอกดีใจครับ ช่วงนี้ก็ดีใจแทนชาวไร่เกษตรกรสวนยางเลยครับ ได้ยินข่าวว่าอยู่ 42 43 นี่มีเฮแล้วครับพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็คิดให้ดีครับ ผู้ใดฝันดีฝันแม่นก็บอกกันครับพี่น้อง เลขคณิตคิดในใจถ้วยกันไป วิถีชีวิตสังคมไทยครับพี่น้องเอ้ย บ่เล่นตาสาขี้ใส่กันแหละครับพี่น้อง คนไทยเฮานี่สมัยโบราณโบราณมาแต่ดนแล้วล่ะครับ เป็นบรรยากาศครับ มื้อนี้ซุ้มไก่ ส.หนึ่งนำชัยมาส่งกำลังใจแหละครับ ครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนแหละครับ อย่าท้ออย่าถอยครับพี่น้อง มื้อนี้ค่อนข้างที่ดีใจครับ ได้สมาชิกใหม่ครับ เป็นบรรยากาศครับ มื้อนี้ก็ส่งกำลังใจบรรยากาศช่วงบ่ายๆ สิเย็นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนครับ ครีเอเตอร์สดใสสมหวังกันครับ ทุกผู้ทุกคนครับ เดินทางกลับบ้านเลิกงานก็ปลอดภัยครับ สุขสดใสครับ ส่งกำลังใจครับผม